สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวฟังก์ชันนิ้วอัจฉริยะใน TWZ รุ่น QQ1 นะคะ ฟังก์ชันนิ้วอัจฉริยะคืออะไร ฟังก์ชันนิ้วอัจฉริยะก็คือฟังก์ชันที่อำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเข้าสู่เมนู หรือว่าเข้าสู่แอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าหน้าจอจะดับอยู่ก็ตามนะคะอ่าอย่างเช่น วาดตัว C ลงไปที่หน้าจอดับนะคะ จะเข้าเมนูการโทรค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะตั้งค่าได้นะคะ ไปที่ฟังก์ชันตั้งค่าค่ะ นิ้วอัจฉริยะ จะเห็นว่าสามารถที่จะเปิดแล้วก็ปิดฟังก์ชันนี้ได้นะคะ อันนี้ปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาค่ะ ก็จะมีบอกว่าให้วาดตัว C เพื่อที่จะเข้าสู่เมนูการโทรนะคะ วาดตัว M เพื่อ play song คือเล่นเพลงนะคะ และก็มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ จะลองเล่นเพลงให้ฟังนะคะ วาดตัว M ค่ะ ก็จะเป็นการเล่นเพลงที่หน้าจอดับนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนเพลงได้โดยการทัชหน้าจอให้เลื่อนไปนะคะ เราจะเคาะหน้าจอสองทีนะคะ เพื่อปลุกหน้าจอค่ะ ก็จะปิดเพลงนะคะ ต่อไปเป็นการเข้าเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะวาดตัว E ลงไปค่ะ ก็จะเข้าเว็บเบราว์เซอร์ได้ตรงนี้เลยนะคะ วาดลงนะคะ จะเข้าเมนูกล้องค่ะ การเข้าวิดีโอวาดเป็นตัว V ค่ะ ต่อนะคะ ก็เวลาปลุก เคาะสองทีเพื่อปลุกหน้าจอค่ะ อ่า แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ การ unlock หน้าจอนะคะ คือการ เลื่อนขึ้นนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอได้อย่างเช่นกัน ถ้าจะส่ง เอ็ม เอ็ม เอส ให้วาดเป็นตัว S ค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าสู่เมนูข้อความได้ทันที และสุดท้ายค่ะ ตัว Z ค่ะ จะเป็นการเข้าเมนูไฟฉายค่ะ อ่า เปิดให้ด้วย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือฟังก์ชันนิ้วอัจฉริยะที่มีอยู่ใน TWZ รุ่น QQ1 ค่ะ